จ้ะ
กูไลฟ์สด มาทาลิปกันเถอะ ช่วย โอ้ลิปใครสวยจังเลย
อันอย่าลืมไอ้ป้ายตาให้เขานิดนึงนะป้ายตาให้เขาใส่มือแล้วก็ป้ายแป๊บๆเขาชอบป้ายตา <laughs> ทาปากป้ายตาแป๊บๆ
มันจะไม่เลอะเหรอ อารับตา ว่ามันจะเลิกกว่าเดิมนะ ยายว่ามันจะเลิกกว่าเดิมนะคะ ช่วย ช่วยช่วยมาสวัสดี ป้าป้าหน่อยแล้วเนี่ยนะสวัสดีป้าป้าในนี้หน่อยเลย สวัสดีค่ะ มาได้ สวัสดีค่ะหนูชื่อไข่มุกค่ะว่าคือ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงไข่มุกค่ะ ทำปากเลย โอ้อ่ะเบ้มบักมาแม่ สวัสดีค่ะ เนี่ยมาดูในเนี้ยเนี่ยคนดูเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้อยู่ร้านนะคะอันนี้อยู่ของหลัง อันนี้ออกมาคลองหลังนะคะไม่ได้อยู่ร้าน อันนี้ร้านชาย ร้านของหลัง วันนี้จะไปธุระการ ปิดร้านหนึ่งวัน มาดูป้าป้าหน่อยแล้วมาดูป้าป้าหน่อยแล้ว แค่ขี้ตาหน่อยหันมา ช่วย ยิ้มหวานเนี่ย วันนี้ไม่ได้พักผ่อนไปธุระค่ะไปปาจีนไปซื้ออะไรเข้าร้าน วันนี้จะไปซื้ออะไรเข้าร้านที่หน้าค่าย ถามสิหนูสวยไหมคะถามดิ ถามป้าป้าดิหนูสวยไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะหนูสวยไหมคะ ขี้อาย วันนี้มีความสุขคุณยายออกมาหา สะอุกสะอวยมาก มันแดงไปไหมตาเนี่ย จึงอะจึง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  จึงจึงจึง สวย สวยเหมือนกันเลย สวยเหมือนกันเลย อันนี้เป็น เราเนี่ยมีศักดิ์เป็นยายนะคะอันนี้คือ ลูกสาวของหลานสาวนะคะ เป็นคุณยายแล้ว อันนี้เป็นคุณยายแล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมเขาชื่อไข่มุกเนี่ยเขาขาวจั๊วเลยดูผิวเขา
กินกุ้ง
ขาวจั๊ว
ใช่ปะ
น้องไข่มุกน้องไข่มุก
มัดเอาอัน ให้มีหน่อย
เอาละ
ไข่มุกกินเผ็ดได้ไหมเนี่ย
กระเป๋าน้องอ่ะ
ไหนอ่ะ
กินไหม
อยู่ข้างนอกกระเป๋าน้ำตาลน้องอ่ะ
ไม่มี ไข่มุกกินเผ็ดได้ปะ
ไม่ได้
ไม่
เผ็ดมาก
เผ็ดมากเลย หมอลองเผ็ดมากเลยนะเขียว
เผ็ดเหรอไม่เผ็ดเลย จึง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  อันนี้คือ กี่ขวบแล้วหมี3 ขวบกว่า
3 ขวบกว่า
อันนี้3 ขวบกว่าแล้วยังไม่พูดเลยนะคะ ไอ้ที่เขาเนี่ยเขาไม่พูดนะ
ยังตาคือแดง
รู้เรื่องทุกอย่างแต่ไม่พูด
พูดบอกว่าเป็นภาษา
เพราะว่าเขาดู YouTube เยอะเขาจะไปทางภาษาอังกฤษเขาก็เลยไม่พูดภาษาไทย
ภาษายูทูบ
กลายเป็นภาษา YouTube น้องไข่มุกโตมาสวยไหมเนี่ย โตมาหนูจะสวยไหม ไปปลูกเอาออกมาจากในที่นอนดีใจคุณยายมาหากินไม่ได้หนูกินไม่ได้มันเผ็ดกินไหม ยิ้มหวานจะไปไหน อ่ะส่งจูบก่อนจะไปต้องส่งจูบก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนยิ้มหวานหวานก่อน ยิ้มหวานหวานให้คุณยายเขาดูก่อน
ไหนให้โชว์ฟันเหยินสิคะ
ไหนไป
ซื้อฟันเหยินหน่อยฟันเหยินอยู่ไหนคะ ไหนฟันเหยิน ทำไมไม่มัดผมอ่ะ <laughs> น่ากลัว
อันนี้หัวยังไม่ได้มัดเลยนะ
ค่ะ
คนช่วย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 
ไหนใครสวยคะ ใครสวย ไหนหนูมีแฟนคลับไหมน้องกระโถนมีแฟนคลับไหมคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องกระโถน
ไหนมีใครจำน้องกระโถนได้มั้ง อะไรจะใส่ชุดนี้ไปอ่ะ
แล้วก็เขาจะไปวัดไง
เอาเหรอแล้วนุ่งขาสั้น เอาผ้าตีนไม่กูเผือนหนึ่งไปนุ่
แต่สินไม่นำมั้ง
ง จะไปวัดเอาผ้าถุงไปด้วยหนึ่งผืนไปนุ่ง
ว่า มีทำสังฆทานเอ๊ะไม่รู้มันจะไปไหนบ้าง
แต่ทุกวันนี้คนเขาก็ไม่ซีเรียสกันแล้วบางคนนุ่งสายเดี่ยวเข้าวัด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยในเนี้ยเขาบอกสวัสดีค่ะเราก็สวัสดีอ่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เขาก็ไปโรงเรียนนะคะแต่เขาก็ไม่พูด
อยู่โรงเรียน
เขาจะพูดภาษาต่างด้าว
อยู่โรงเรียนมีหลายแบบ ครูบอกอยู่โรงเรียนมีแบบนี้เยอะ
แต่เขารู้เรื่องทุกอย่างนะแต่เขาไม่พูด ไม่อยากเอาเขียดตีปากเลยจะพูดเก่งกัน
บอกว่าก็
สมัยเด็กแม่ ไอ้ใครไม่พูดแม่เขาต้องเอาเขียดตีปากใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยเขาก็จะพูดเยอะเกินไปก็เลยไม่อยากทำ <laughs> ไอ้หมอทำไมไม่กินล่ะ แม่อร่อยอ่ะ
แซ่บอยู่
ยังนะ
แซ่บอยู่
อ๋อจะทาอีกเอามาให้คุณ ป้าดูจะทาสวยอีก ชอบคุณยายเพราะคุณยายแต่งหน้าก็เลยอยากสวยเหมือนคุณยาย อันนี้เราไม่ได้ทาให้เขานะคะเราฝั่งไม่มีแป้งทาให้ ช่วย ช่วยแล้วช่วย <laughs> มีความสุข <laughs> มีความสุขกับการแต่งสวย อึ๊บ